วันนี้วันที่ 28 พฤษภาคม 2559 ได้แวะมาเยี่ยมชมอีสานก่อสร้าง ที่อำเภอบ้านดุง
เราให้มันเหลือมาแล้วเราตัดออกก็ได้ครับแล้วเราจะได้มาซ่อม
จังหวัดอุดรธานี เป็นการลงเครื่องรุ่นใหม่ของ PKN รู้สึกจะเป็นที่พอใจของ เถ้าแก่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าผลงานออกมา สวยงาม ฉนวนของ SPI นะครับออกมาดูดีสวยงาม ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่ไฟแรง อุปกรณ์เสถียรมาก รูปลักษณ์น่าใช้ นะครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเวลาเผลอ
ดูจากรูปลักษณ์แล้ว ท่านใดที่สนใจจะใช้เครื่องติดฉนวน ต้อง พีเคเอ็นเมทัลชีท คุณภาพดี สีสวยรูปลักษณ์ถูกใจ ผลงานออกมาก็ดีไม่ผิดหวัง
อันนี้เป็นแผ่นสั้นเลยใช่ไหม
อย่าลืมนะครับท่านใดที่จะเลือกใช้ เครื่องติดฉนวนต้อง PKN ครับ